กาชาดาเป็นวิญญาณผู้หญิงที่เล่าขานกันมายาวนานในแถบเอเชียกลาง เธอเป็นตัวแทนของความลึกลับและความเชื่อเรื่องภูตผีในแถบชนบท กาชาดามักปรากฏตัวในยามค่ำคืน บริเวณถนนเปลี่ยวหรือพื้นที่รกร้าง เช่น ทุ่งนาและป่าใกล้หมู่บ้าน โดยเธอมีลักษณะเป็นหญิงสาวในชุดยาวสีขาวที่ดูสง่างามในตอนแรก แต่เมื่อเข้าใกล้ ใบหน้าของเธออาจเปลี่ยนจากสวยงามเป็นน่าสะพรึงกลัว เรื่องเล่าของกาชาดามักเชื่อมโยงกับโศกนาฏกรรมในอดีต เธออาจเคยเป็นหญิงที่เสียชีวิตอย่างน่าสลด เช่น ถูกทอดทิ้ง ถูกฆาตกรรม หรือประสบอุบัติเหตุ วิญญาณของเธอไม่สามารถสงบสุขได้ จึงปรากฏตัวเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมหรือเพื่อแก้แค้น กาชาดาชอบล่อลวงผู้คน โดยเฉพาะผู้ที่เดินคนเดียวในยามค่ำคืน เธออาจถามคำถามลึกลับหรือพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าหมองเพื่อดึงดูดความสนใจ หากมีใครตอบรับหรือเข้าใกล้ เธออาจนำไปสู่สถานการณ์ที่อันตราย เช่น ทำให้หลงทางหรือพบเจอกับอุบัติเหตุ คนท้องถิ่นเชื่อว่าการเมินเฉยหรือสวดมนต์สามารถช่วยป้องกันกาชาดาได้ ชาวบ้านมักหลีกเลี่ยงการเดินทางคนเดียวในเวลากลางคืน และพกเครื่องรางเพื่อความปลอดภัย